สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอรายการ ตราชูคู่ชาวบ้าน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะนำสาระความรู้ทางกฎหมายมามอบให้ทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับ กับรายการตราชูคู่ชาวบ้านครับ ซึ่งเป็นรายการที่มีที่มีวัตถุประสงค์ถ่ายทอดความรู้ทางด้านกฎหมาย จัดทำขึ้นโดยคณะนิติศาสตร์ครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับ คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมเรืองยศวัฒนศิริเดชาครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการเพื่อมามอบสาระความรู้ให้แก่คุณผู้ฟังในวันในวันนี้นะครับ ครับผมประเด็นกฎหมายที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ เราจะหยิบยกข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์บันเทิงมาพูดคุยกันนะครับ เป็นข่าวที่พระเอกหน้าหวานออกมายอมรับว่าเป็นพ่อของลูกนางแบบสาวสวย เนื่องจากรายการของเราเป็นรายการที่เกี่ยวกับกฎหมายนะครับ เราจะไม่กล่าวถึงรายละเอียดเบื้องลึกนะครับ แต่เราจะมากล่าวถึงประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับกฎหมายครอบครัวนั่นเองนะครับ ซึ่งอยู่ในส่วนของการเป็นบิดามารดากับบุตรนะครับ และสิทธิหน้าที่ของบิดามารดากับบุตรตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กันนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าบุตรตามกฎหมายแล้วแบ่งได้เป็นสามประเภทใหญ่ๆเลยนะครับ ได้แก่บุตรชอบด้วยกฎหมาย บุตรนอกกฎหมาย และสุดท้ายนะครับ บุตรบุญธรรมครับผม โดยบุตรชอบด้วยกฎหมายและบุตรนอกกฎหมายนะครับ จะเหมือนกันตรงที่บิดามารดากับบุตรนั้น จะต้องมีความสัมพันธ์ทางสายโลหิตกันนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากบุตรบุญธรรมนะครับ เพราะบุตรบุญธรรมนั้นเป็นประเภทที่เกิดขึ้นโดยผลของกฎหมายนะครับ ที่สมมติขึ้นมา โดยที่จะไม่ได้มีความสัมพันธ์กันทางสายโลหิตกันอย่างบิดามารดากับบุตรกันมาก่อนเลยนะครับ แต่ในกรณีตามข่าวที่เรานำมาวันนี้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับบุตรบุญธรรมแต่อย่างใด วันนี้เราจึงขออนุญาตไม่กล่าวถึงในส่วนนี้นะครับ ครับผม เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ ท่านผู้ฟังครับ เรามาดูกันต่อดีกว่า ตามเนื้อข่าวที่ออกมาตามสื่อต่างๆนะครับ นำเสนอไว้ว่าพระเอกหน้าหวานกับนางแบบสาวสวยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันครับ ดังนั้นทั้งสองคนจึงไม่มีฐานะเป็นสามีภรรยากันตามกฎหมายเลยนะครับ เด็กที่เกิดขึ้นมานั้นจึงมีปัญหาในทางกฎหมายว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายชาย หรือเป็นบุตรนอกกฎหมายนะครับ ซึ่งความแตกต่างระหว่างบุตรทั้งสองประเภทนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับ เนื่องจากบุตรชอบด้วยกฎหมายจะมีสิทธิและหน้าที่ดีกว่าบุตรนอกกฎหมายนะครับ เนื่องจากกฎหมายครอบครัวบัญญัติไว้เพียงสิทธิหน้าที่ของบิดามารดากับบุตรชอบด้วยกฎหมายนะครับ ครับ กลับมาเรื่องเดิมที่กล่าวค้างไว้ดีกว่านะครับ เมื่อชายหญิงไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน เด็กที่เกิดขึ้นมานั้นจะเป็นบุตรของใครอะไรอย่างไรนั่นหรอครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั้น ได้บัญญัติเรื่องเหล่านี้ไว้ในบับห้านะครับ เกี่ยวกับครอบครัวครับ ซึ่งกฎหมายครอบครัวอธิบายไว้ว่า เด็กที่เกิดจากหญิง ย่อมเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้นเสมอครับ ไม่ว่าหญิงนั้นจะได้จดทะเบียนสมรสกับชายหรือไม่ก็ตาม กรณีตามข่าวในข้างต้นนะครับ การเป็นบุตรกับมารดาจึงไม่มีปัญหาครับผม เพราะเป็นข้อเท็จจริงที่เห็นได้ชัดเจนว่า เด็กเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของหญิงเสมอนะครับ แต่การเป็นบิดากับบุตรนี่แหละครับ ที่มีข้อกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเสียส่วนใหญ่เลยนะครับ ซึ่งจากกรณีตามข่าวแล้วนะครับ เมื่อชายหญิงไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน เด็กที่เกิดมาจึงไม่ใช่บุตรชอบด้วยกฎหมายของชายครับ เมื่อไม่ใช่บุตรชอบด้วยกฎหมายของชาย เด็กนั้นจึงมีฐานะเป็นบุตรนอกกฎหมายครับผม อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าเด็กที่มิใช่บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของชาย กฎหมายก็ยังเปิดโอกาสให้มีการปรับเปลี่ยนบุตรนอกกฎหมาย หรือบุตรนอกสมรสเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายได้ในภายหลังจากเด็กเกิด โดยที่กฎหมายบัญญัติเรื่องเหล่านี้ไว้ก็เพื่อประโยชน์ของตัวเด็กเอง ที่จะได้รับสิทธิ์ต่างๆจากบิดามารดานั่นเองนะครับ การเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของบิดามารดาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนั้น กำหนดให้บุตรนอกสมรสนั้นเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายได้ในสามกรณีนะครับ เรามาเริ่มในกรณีแรกเลยนะครับ กรณีแรกเลยนะครับ บิดามารดาได้จดทะเบียนสมรสกันภายหลังนะครับ ซึ่งจะทำให้เด็กมีฐานะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดาทันทีเลยนะครับ โดยไม่ต้องดำเนินการอย่างใดอีก และการเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดาจะมีผลย้อนหลังนับตั้งแต่เด็กเกิดเลยนะครับ ซึ่งชายที่สมรสกันกับมารดาของเด็กภายหลังนี้ต้องเป็นบิดาที่แท้จริงด้วยนะครับ การกระทำตามกรณีนี้ก่อให้เกิดความเป็นสามีภรรยาอีกทั้งบิดามารดาและบุตรในขณะเดียวกันด้วยนะครับ กรณีที่สองนะครับ บิดาจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตร ซึ่งจะมีผลเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดาย้อนหลังนับตั้งแต่เกิดเลยนะครับ กรณีเด็กมีฐานะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดา บิดามารดาไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสกันนะครับ ซึ่งผู้ที่ขอจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรจะต้องเป็นบิดาที่แท้จริงเช่นเดียวกับกรณีแรกด้วยนะครับ โดยสามารถจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรได้ก็ต่อเมื่อ ได้รับความยินยอมของเด็กและมารดาด้วยนะครับ โดยให้ความยินยอมด้วยตนเองต่อหน้านายทะเบียนณที่ว่าการอำเภอนะครับ กรณีที่สามนะครับ ศาลพิพากษาว่าเด็กนั้นเป็นบุตรของบิดา เนื่องจากในบางกรณีบิดาไม่ยอมจดทะเบียนสมรสกับมารดานะครับ และไม่ยอมจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรของตน แต่หากปรากฏว่าบิดาได้กระทำการใดๆ ที่เป็นข้อสันนิษฐานที่แสดงให้เห็นว่าเด็กเป็นบุตรของชายย่อมมีสิทธิฟ้องชายให้รับเด็กคนนั้นเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายได้นะครับ เมื่อศาลมีคำพิพากษาให้เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย เด็กจะมีฐานะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของชายนั้นนับตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ซึ่งกรณีที่สามนี้เป็นการใช้สิทธิทางศาลครับผม เนื่องจากชายไม่ยอมรับเด็กเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของตนตามวิธีทั้งสองข้างต้นนะครับ โดยจะใช้สิทธิทางศาลได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุตามที่กฎหมายกำหนดครับ เช่น เมื่อมีการลักพาหญิงมารดาไปในทางชู้สาว หรือมีการล่อลวงร่วมประเวณีกับหญิงมารดาในระยะเวลาซึ่งหญิงนั้นอาจตั้งครรภ์ได้ครับ หรือมีเอกสารของบิดาแสดงว่าเด็กนั้นเป็นบุตรของตนนะครับ หรือมีพฤติกรรมที่รู้ทั่วไปมาตลอดว่าเด็กนั้นเป็นบุตรของชายผู้นั้นครับผม อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของการเป็นบิดามารดาและบุตรที่กล่าวไปในข้างต้นนะครับ ซึ่งอัดแน่นไปด้วยสาระความรู้ทางกฎหมายที่ให้ท่านผู้ฟังไปแล้วนะครับ ต่อไปทางรายการเราขอพักเบรกชั่วคราวนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมในสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกันใหม่หลังจาก พักฟังเพลงทางสถานีไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังยังคงอยู่กับกับผมนะครับ เรืองยศครับผม และรายการตราชูคู่ชาวบ้านครับ รายการที่ถ่ายทอดความรู้ทางด้านกฎหมาย จากคลื่นวิทยุสู่ชุมชน ซึ่งจัดทำขึ้นโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยแห่งนี้ครับผม เรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมขออธิบายเรื่องของสิทธิหน้าที่ของบิดามารดาและก็บุตรนะครับ ครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขออธิบายเลยดีกว่า เมื่อเด็กเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดามารดาแล้ว กฎหมายครอบครัวก็ได้กำหนดสิทธิและหน้าที่ระหว่างบิดามารดากับบุตรไว้ดังนี้ครับผม ครับ สิทธิหน้าที่ของบุตร อย่างแรกเลยนะครับ คือสิทธิของบุตรในการใช้ชื่อสกุล โดยบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนั้นมีสิทธิในการใช้ชื่อสกุลของบิดาครับ บิดาจะขัดขวางหรือห้ามปรามบุตรไม่ให้ใช้ชื่อสกุลไม่ได้นะครับ แต่ก็เป็นเพียงการให้สิทธิเท่านั้นครับ บุตรจะใช้ชื่อสกุลของบิดาหรือไม่ก็ได้ครับผม หน้าที่ที่สองนะครับ คือหน้าที่ของบุตรจะฟ้องบุพการีไม่ได้ครับ กฎหมายห้ามมิให้ผู้สืบสันดานฟ้องบุพการีทั้งทางด้านแพ่งและอาญาเลยนะครับ โดยการเป็นบุพการีและผู้สืบสันดานนั้นถือกันตามกฎหมายครับผม สามนะครับ บุตรและบิดามารดาต่างมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูกันครับ โดยบุตรมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบิดามารดานะครับ และบิดามารดามีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบุตรครับ แต่จะหมดหน้าที่ก็ต่อเมื่อบุตรบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับ สิทธิหน้าที่อย่างที่สี่นะครับ บิดามารดามีหน้าที่ให้การศึกษาตามสมควรแก่บุตรครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ของบิดามารดาแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ การศึกษาที่บิดามารดาให้บุตรนั้น จะเป็นทางด้านใดก็ได้ครับ เช่น สายสามัญ สายวิชาชีพ สายศีลธรรม หรือทางศาสนานะครับ ทั้งนี้ตามที่สมควรแก่ฐานะและความสามารถของบิดามารดาด้วยนะครับ สิทธิและหน้าที่อย่างที่ห้านะครับ คือบุตรอยู่ภายใต้อำนาจปกครองของบิดามารดาครับ โดยอำนาจปกครองอาจจะแบ่งได้เป็นสามเรื่องก็คือ ความสัมพันธ์ส่วนตัวในเรื่องที่เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่โดยทั่วไปครับ การเป็นผู้แทนโดยชอบธรรม และความสัมพันธ์ในทางทรัพย์สินในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินของผู้เยาว์ครับผม ในกรณีปกติแล้ว กฎหมายกำหนดให้บิดามารดาเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตร ที่เป็นผู้เยาว์นะครับ ส่วนบุตรที่บรรลุนิติภาวะแล้ว จะไม่ต้องอยู่ ในภายใต้อำนาจปกครองของบิดามารดาอีกต่อไปนะครับ ครับ อย่างนั้นเรามาพูดถึงในรายละเอียดของอำนาจการปกครองของบิดามารดาดีกว่านะครับ อำนาจปกครองของบิดามารดาในเรื่องแรกเลยนะครับ เป็นเรื่องของสิทธิทั่วไปของผู้ใช้อำนาจปกครองครับ โดยมีสิทธิหน้าที่จะกำหนดที่อยู่ของบุตร ทำโทษบุตรตามสมควรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอนนะครับ สิทธิที่จะให้บุตรทำงาน ตามสมควรแก่ความสามารถและฐานานุรูปนะครับ สิทธิที่จะเรียกบุตรคืนจากบุคคลอื่น ซึ่งกักขังบุตรไว้โดยมิชอบด้วยกฎหมายเป็นต้นนะครับ ส่วนในเรื่องที่สองเป็นเรื่องของการเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของบุตรนะครับ ในกรณีที่บุตรเป็นผู้เยาว์ บิดามารดาผู้ใช้อำนาจปกครองจะเป็นผู้แทนของบุตร โดยผลของกฎหมายนะครับ ซึ่งจะมีอำนาจการกระทำการใดๆแทนบุตร เช่น การทำสัญญาเป็นต้นครับ โดยการกระทำของผู้แทนโดยชอบธรรมจะผูกพันต่อบุตรนะครับ และการเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมนั้น จะมีอยู่จนกว่าบุตรจะบรรลุนิติภาวะเลยนะครับ อำนาจปกครองของบิดามารดาในเรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นในส่วนเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินของบุตรครับ หากบุตรเป็นผู้เยาว์นะครับ และมีทรัพย์สิน บิดามารดาผู้ใช้อำนาจปกครอง จะต้องจัดการด้วยความระมัดระวังเช่นวิญญูชนเลยนะครับ ครับผมแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของสิทธิและหน้าที่ระหว่างบิดามารดากับบุตรนะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟัง แม้สาระความรู้ในช่วงที่สองนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับข่าวที่ผมยกมาพูดขึ้นในช่วงต้นเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าความรู้ที่กับผมได้กล่าวไปใน วันนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่ว่าจะในทางฐานะบิดามารดาหรือบุตรก็ตามนะครับ และเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งเป็นเดือนที่มีวันแม่ด้วยนะครับ สาระความรู้ทางด้านกฎหมายที่นำเสนอก็เกี่ยวไปทางเกี่ยวกับบิดามารดาและก็บุตรนะครับ ผมอยากฝากกับท่านผู้ฟังว่าความกตัญญูเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ท่านผู้ฟังอย่าลืมบอกรักพ่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ กอดคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ในช่วงเดือนนี้ สำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดลงแล้วนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังกันมาตลอดเลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับ และคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ที่สนับสนุนรายการตราชูคู่ชาวบ้านมาโดยตลอดนะครับ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการตราชูคู่ชาวบ้านได้ทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยแห่งนี้นะครับ หรือหากท่านผู้ฟังมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกฎหมาย หรือติชมรายการนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่คณะนิติศาสตร์ครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สองสามเก้า ถนนห้วยแก้ว ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง เชียงใหม่ ห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือโทร ศูนย์ห้าสาม เก้าสี่สอง เก้าศูนย์เก้า นะครับ หรือทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ค้นหาพิมพ์คำว่าตราชูคู่ชาวบ้านนะครับ ก็จะเจอแฟนเพจของรายการเลยนะครับ สำหรับวันนี้กระผมขอลาไปก่อนนะครับ และวันเสาร์หน้าท่านผู้ฟังก็อย่าลืมหมุนคลื่นมาฟังสาระความรู้ดีๆทางด้านกฎหมายอีกนะครับ วันนี้ผมต้องขอโทษคุณผู้ฟังด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆ ยังไงก็ต้องขออภัยคุณผู้ฟังมาอย่างสูงนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ